จังหวัดพะเยาคุณผู้ชมครับแล้วมันกลายเป็นเหตุฆาตกรรมที่สะเทือนใจไม่ใช่สะเทือนขวัญนะฮะสะเทือนใจเพราะลูกคลั่งยาแล้วเอาปืนลูกซองยิงพ่อแท้ๆของตัวเองเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านปางปูเลาะในอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาลองดูตรงจุดเกิดเหตุหน่อยคุณผู้ชมครับเพราะตอนที่เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งบอกว่าคนตายเนี่ยก็คือนายคุณานนท์แซ่ลีนอนตายอยู่ในบ้านแล้วคนก่อเหตุก็ซ่อนอยู่ในบ้านเนี่ยชื่อนายกิตติภพแซ่ลี เป็นลูกชายแท้ๆคุณผู้ชมครับ ซ่อนอยู่ในบ้านเจ้าหน้าที่พยายามจะเกลี้ยกล่อมให้ออกมามอบตัวสุดท้ายฮะใช้เวลาพักใหญ่ นายกิตติภพยอมออกมามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ แล้วก็คุมตัวไปที่โรงพักเพื่อสอบปากคำวันนี้เราย้อนกลับไปที่บ้านตรงจุดเกิดเหตุก็คือที่อำเภอแม่ใจปรากฏว่าเราได้คุยกับครอบครัวของคนตายด้วยเป็นเมียของนายคุณานนท์ และที่ช้ำที่สุดคือเป็นแม่ของคนก่อเหตุ แม่ของมือปืนคุณผู้ชมครับวันนี้เราได้คุยด้วยนะฮะเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนางทองสุขแซ่ลีเป็นเมียของคนตายเนี่ยคุณคุณานนท์เนี่ยเขาบอกว่าเมื่อวานลูกชายน่าจะเมาเหล้า บวกกับเมายาแล้วภาพที่เห็นฮะคุณผู้ชมครับคือแม่บอกว่าไม่รู้ว่าไปเมายาไปเสพมาจากไหนเพราะมันหายไปทั้งคืนตั้งแต่ทุ่มหนึ่งกลับมาตอนเช้าปิดห้องล็อกประตู ลูกสะใภ้พยายามจะไปเคาะประตูพอมันเปิดห้องออกมาปั๊บ พ่อก็เข้าไปพยายามจะเตือนพยายามจะดุลูกชายแต่ปรากฏว่าลูกชายมันไม่พอใจสิ่งที่มันทำคือมันก้มลงไปหยิบกระเป๋าในบ้านเอาปืนออกมาแล้วจ่อยิงพ่อตัวเองล้มลงกับพื้นต่อหน้าต่อตาแม่ ลองนึกสภาพคือถึงบอกว่าข่าวนี้ไม่ใช่ข่าวสะเทือนขวัญแต่เป็นข่าวที่สะเทือนใจที่สุดผู้หญิงคนนี้ ต้องสูญเสียสามีและลูกชายก็ต้องติดคุก
แล้วแกไปไหนมาไม่รู้ทั้งคืนเลยกลับมานอนในห้องก็ล็อกประตูค่ะ ล็อกแล้วเมียก็ดึงดึงตรงอันนั้นหลุดแล้ว แล้วก็บอกเปิดก็ไม่ยอมเปิด แล้วพ่อก็เลย
พ่อก็เลยมาเตือนมาเรียก
เตือน เตือนแล้วก็ด่าด้วยค่ะ
พ่อด่ารุนแรงเหรอแม่เอาจริง
พ่อก็บอกว่าทำไมนิสัยไม่ดีไปกลับมาก็ไม่เปิดให้ล็อกทำไมห้องว่าอย่างนี้ค่ะ
คือแกเถียงแม่
ก็คุยกับ ลูกชายลูกชายก็เถียงไปเถียงมาพ่อก็เถียงไปเถียงมาไม่รู้ <laughs> ทุกทีก็ไม่เป็นอย่างนี้
วันนี้เราเจอคุณรสรินด้วยนะเมียของคนก่อเหตุบอกแบบนี้ว่าคืนก่อนเกิดเหตุเนี่ยตัวของผัวหรือว่าลูกชายเนี่ยนะคะของคุณคุณานนท์เนี่ยออกแอบไปกินเหล้าแล้วน่าจะเสพยาด้วยกลับมาเกือบ 7 โมงเช้าหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการนะคะขังแล้วก็ขังตัวคุณรสรินเอาไว้ไม่ยอมเปิดประตู เสร็จจังหวะที่ออกมาเนี่ยเห็นทั้งคู่กำลังโต้เถียงกันผ่านประตูฝั่งพ่อท้าให้ตัวของลูกชายออกมาคุยหน้าบ้านจากนั้นเองเนี่ยพ่อหยิบท่อนไม้ออกมาขู่แล้วพูดว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยตีวันนี้กูจะตีมึงให้ตายอันนี้คือสิ่งที่คุณรสรินเล่า
อ้อ
ตัวของผู้ก่อเหตุก็เลยบอกว่าพ่อแน่ใจนะว่าที่ผ่านมาไม่เคยตีเพราะก่อนหน้านี้พ่อก็ตีผมมาแล้วครั้งหนึ่งหลังจากนั้นล่ะค่ะผัวคุณรสรินหรือคนก่อเหตุเดินไปหยิบเอาปืนลูกซองที่วางไว้หน้าบ้านแล้วจ่อยิงพ่อตัวเองตายเลยแล้วยืนรอมอบตัวซึ่งก็ต้องยอมรับจริงๆว่าผัวคุณรสรินเมามากแล้วเสพยาน่าจะหลอนยาแล้วขาดสติด้วยลองฟังเสียงคุณรสรินดูค่ะ
เคาะอยู่นานแหละ แล้วก็พ่อก็ได้ยินด้วย พ่อหนูเคาะดัง พ่อก็เลยด่าเขา ว่าทำไมไม่เปิดประตูให้เมียไปพัฒนาล่ะ ถ้าตัวเองไม่ไป พ่อไม้มาจะตีเขาเขาบอก พ่อบอกว่าถ้าพ่อจะตีพ่อจะตีให้ตาย เขา ก็เลยต้องยิงพ่อ
ถามในมุมของแฟนเราเองบอกว่าไม่ได้ตั้งใจเนี่ยสั่งไหม
เมื่อวานได้ไปค่ะหนูก็ถามว่า ทำไมทำแบบนี้ ไม่สงสารลูกเหรอหนูถามนี้
สุดท้ายคนในครอบครัวทุกคนเป็นญาติกันน่ะ
โอ้ โอ
ก็มีแต่ความเสียใจและความสูญเสียค่ะเพราะวาพอสุดท้ายแล้วเนี่ยทุกคนก็คือคนในครอบครัวเดียวกันและเป็นชนเผ่าเย้าที่จังหวัดพะเยา
้ ครับโอ้ แล้วอืม่ ครับ โอ้
เขามีการทำพิธีกรรมตัดกรรมด้วยนะในการที่จะเคลื่อนร่างของผู้ตายช่วงเช้ามีการทำพิธีเผาศพของชนเผ่าเย้าค่ะโดยทำพิธีเผาร่างของคุณคุณานนท์นะคะซึ่งตายแบบผิดธรรมชาติต้องเผาร่างแล้วเผาเลยครอบครัวต้องเคลื่อนศพคุณคุณานนท์ไปฌาปนกิจที่สุสานประจำหมู่บ้านแล้วครอบครัวก็เดินนำขบวนพร้อมกับหมอผีประจำหมู่บ้านหลังจากนั้นเขาจะต้องมีการจุดประทัดแล้วบรรเลงเพลงของหมู่บ้านด้วยนะเพื่อเป็นการเรียกวิญญาณพอถึงสุสานค่ะครอบครัวของคุณคุณานนท์ต้องรอดใต้โลงศพเห็นไหมเห็นกระดิ่งไหม
อ๋อๆ
เรียกวิญญาณมาตลอดทางได้ยินเสียงประทัดใช่ไหมคะ
อ๋อ
ต้องจุดเพื่อเป็นการเรียกวิญญาณคุณคุณานนท์เพราะถือว่าตายผิดธรรมชาติ หลังจากนั้นค่ะครอบครัวพอมาถึงเขาจะต้องลอดใต้โลงศพเพื่อเป็นการรับบุญตามความเชื่อของชนเผ่าเย้า ก่อนจะยกโลงศพขึ้นไปวางบนกองฟอนค่ะ แล้วก็ทำพิธีร้องแล้วก็ระบำรอบโลงศพแล้วนำไก่ตัวผู้มาเวียนรอบโลงศพเอาจริงนะ เราก็ไม่เคยเห็นพิธีกรรมแบบนี้
อืม
หลังจากนั้นเห็นไหมคะ ทางครอบครัวเองเนี่ย
นี่เอาไก่มาตรงบริเวณโลงศพใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ช่วงที่เอาไก่มาเนี่ยแหละเป็นตามความเชื่อค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยก็จะต้องให้ผู้หญิงในครอบครัวซึ่งเอาจริงๆเป็นผู้สูญเสียทั้งคู่เลยนะ
ครับ
อุ้มไก่ตัวนั้นคลุมด้วยผ้าขาวแล้วเดินเท้าเปล่ากลับไปบ้าน เพื่อเรียกนะคะพิธีนี้ว่าพิธีไก่รับขวัญครอบครัวของผู้ตายฝ่ายหญิงจะต้องหันหลังให้กับโลงแล้วแห่ผ้าดิบเดินขบวนจากจุดเผากลับเฉพาะแค่ผู้หญิงเดินตรงกลับไปนะห้ามหันมามองตลอดเส้นทางเพราะไม่อย่างนั้นจะถือว่าวิญญาณของผู้ตายไม่เป็นสุขจากนั้นบริเวณคนที่ยังอยู่ที่พิธีเนี่ยนะคะก็จะต้องจุดไฟบริเวณปลายของโลงศพด้วยการใช้ก้านไม้ไผ่ และต้องให้ลูกชายคนตายค่ะมาคำนับ12รอบ
ครับ
ซึ่งเอาจริงๆมือฆ่าก็เป็นลูกชายเนาะ
ครับ
ก็ต้องมาแล้วพ่อหมอประจำหมู่บ้านก็จะทำพิธีเผาถือเป็นอันเสร็จพิธีของชนเผ่า นี่คือลูกชายที่ยังเหลืออยู่แล้วก็หนึ่งในนั้นก็ต้องมีการให้ลูกชายอีกคนนึงอ่ะมาเหมือนกับคนลงมือมาถอดถอนวิญญาณตัดกรรมให้พ่อด้วย
อ๋อ ครับ อืมอ้าวคุณผู้ชมครับก็ นะฮะหนึ่งก็คือเรื่องของปัญหายาเสพติดแล้วก็ดื่มเหล้าด้วย แสดงความเสียใจด้วยจริงๆขยับไปดูเหตุการณ์นี้ดีกว่าที่จังหวัดสมุทรปราการคุณ